กราบสบายดีกราบทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศเนาะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสองสาวลาว เชโน เด้อพี่น้อง ซึ่งมื้อนี้เนาะก็มาพบกันคือเก่าเนาะกับอ่าสาวภาและ
น้องน้ำฝน
ดำเนินรายการอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะซึ่งมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองเนาะของการอยู่มุกดาหารหรือว่าอยู่กรุงเทพของสาวภาแม่นบ่กรุงเทพบ่มุกดาหารนะพี่น้องเนาะ <laughs> ซึ่งมื้อนี้เราก็สิได้เตรียมตัวเนาะพี่น้องเนาะเราสิได้เตรียมตัวไปหาหมอที่คลินิกพี่น้องอ่าซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยเรามาอ่าเรามาจากจากลาวเนาะพี่น้องเนาะเข้าเดินทางเข้ามามุกมาก็พอดีพอฮอดมุกก็พอดีอ่าแลงๆแหละพี่น้องก็เลยบ่ได้ไปเนาะมันค่ำก่อนพี่น้องก็เลยมื้อนี้เราก็เลยสิได้ไปหาหมออยู่คลินิกเนาะอ่าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะเอาเป็นว่าเราเดินทางไปหาหมอพร้อมๆกันเลยพี่น้อง
มุกดาหาร ไปกันเลย
ไปกันเลย ฮอดคลินิกกันเนาะพี่น้อง สิไปถามหมอทางในกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เราก็กลับมาจากคลินิกแล้วเนาะพี่น้องเนาะมาฮอดห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง คันเด้อพี่น้องเอ้ยจะมีหยังโซฟาภูมิแพ้เนาะก็เลย
สบู่พาบะน้ำ
เอาความจริงมาเว้าลิ้นอีกแล้วบ่มักที่พี่น้องเอ้ยโซฟาแล้วบ่มักเลิศแบบนี้ ซึ่งไปคลินิกเนาะพี่น้องเนาะเราก็ได้ฉีดยาหนึ่งเข็มแล้วก็ได้ยามากินหนึ่งอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะ ยาก็จะประมาณนี้เลยพี่น้อง จักถุงพี่น้องสอง สี่ห้าถุงเนาะหาอย่างพี่น้องจะมีทั้งกินเช้ากลางวันแลงเนาะพี่น้องเนาะเช้ากลางวันเย็นแล้วก็นี่ก็คือบัตรบัตรบัตรไปต่อยาข้างหน้าเนาะเพราะว่าเราเอายามาแต่อาทิตย์หนึ่งหมอเพิ่นว่าถ้ากินเป็นจั่งใดไข้ขึ้นก็มาต่อยาเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะคันสาวภาสิกินได้เนาะก็ต้อง รอติดตามขั้นตอนต่อไปเนาะพี่น้องเพราะว่าสาวภาน่ะแพ้ยา ยาส้มเนาะแต่ว่าก็บอกเพิ่นไปแล้วแหละพี่น้องแพ้ยาส้มยาขมเนาะเพิ่นก็ อ่าพังเบิ่งว่าสิกินได้หรือบ่แต่ว่ากินนี่นะกินไปแล้วสองเม็ด กินยาตอนเที่ยงไปแล้วเนาะพี่น้อง ยาตอนแลงกับตอนตอนเช้าพังเบิ่งมื้อแลงกับมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะว่าเราสิกินได้หรือบ่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะซึ่งค่ายาก็ อ่าบ่แพงปานใดก็แพงอยู่หน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะอ่าค่ายาก็เท่าใดก็
แปด
แปดร้อย แปดร้อยบาทพี่น้องแล้วก็สมุภาก็แม่สมุภาปวดหัวเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยอ่าได้เอายาได้กวดแม่แล้วก็เอายาให้แม่พร้อมเนาะรวมกันก็พอดีเป็น หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ บาทเนาะแม่หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่า
แม่
ก็สิว่าแพงก็แพงเนาะพี่น้องก็แพงอยู่หน่อยหนึ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวโซฟาก็สิอัปเดตอ่าอาการป่วยให้ พี เอฟ ซี ได้เห็นเรื่อยๆเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้โซฟาและน้องน้ำฝนก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนเนาะมื้อหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องและขอกล่าวคำว่า
สบายดีบ๊ายบาย
สบายดี สวัสดีค่ะ